สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาน้องเปิ้ลค่ะท่านผู้ชมตามเสียงเรียกร้องของ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะกะว่าให้มาตามน้องเปิ้ลแหน่ในโค้งสุดท้ายเนาะน้องเปิ้ลเนาะ
ค่ะ
แอดก็บ่รอช้าล่ะค่ะก็ฟ้าวเดินทางมาหาน้องเปิ้ลเลยเป็นจั่งใดอีหล่าความเคลื่อนไหวความฝันเฮา
ความฝันเออวันอาทิตย์ก่อนหนูมีโอกาสได้ไปวัดหลวงปู่สวงนะคะ
ค่ะ
พอดีหนูนำหาไอ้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 นักกษัตริย์ปีเกิดหนูเกิดปีมะเสงนะคะคือซึ่งเป็นปีปีงูเหล็กแล้วของลูกสาวปีเถาปีกระต่ายหนูย่างหาอ้อมหลวงปู่สวงจนมาอ้อมหาทุกหลานบ่ไอ้ไอ้บ่ได้หลานพูนสุดๆพุ่นค่ะ
ค่ะ
บัดที่นี้เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยให้พรว่ามันนี่พ่อสิอั่นพ่อสิอั่นอวยพรให้เพิ่นว่าบ่บ่ต้องมีเอาค่าครูค่าค่ายใส่ค่ายพอค่ายี่สิบสี่บาทแล้วก็ว่าไอ้คุณครูบาอาจารย์เอ้ยนี่เด้อเพิ่นก็มีไอ้คาถาท่องเพิ่นอยู่นั่นล่ะค่ะหนูก็เลยเก็บดอกไม้ใส่นั่นหาครูเพิ่นเลยว่าเจ้าของเพิ่นมาฮอดเจ้าของเพิ่นมาถึงแล้วเพิ่นมานำของเพิ่นแล้วไอ้เพิ่นมาฮอดมาหยังแล้วอั่นรางวัลที่หนึ่งอยู่ในไอ้กระเป๋าอีนางคนนี้เด้อนะคะเพิ่นบอกจังซี่นะคะเพิ่นอวยพรให้
อืม
บัดนี้หนูหนูไปนำหาจนว่านะคะนำนำนำเพราะว่าหลวงปู่สวงสิมีคนขายไอ้ของวัตถุมงคลหลายแต่ว่ามันสิบ่มีไอ้กระต่ายกับไอ้งูเหล็กนะคะซึ่งซึ่งเป็นปีหนูเกิดนะคะกับลูกสาว
อืมค่ะ
หนูว่ากับลูกสาวย่างตากแดดหาจนว่าไปได้ร้านสุดท้ายเพิ่นก็เลยอันนี้ให้หนูก็เลยไปบูชาธูปค่ะที่นี่หนูเลยขอจุดจุดธูปหนูก็จุดหนูก็ใส่ข้าวสารหนูก็เอาไปจุดได้มาหนึ่งหนึ่งเก้านะคะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งหนึ่งเก้า
ค่ะในธูปมันหนึ่งหนึ่งเก้ามาที่นี่ไอ้ก่อนหลวงปู่แสงเพิ่นสิมรณภาพนะคะพอดีแฟนเคยพาไปตั้งแต่ตั้งแต่หลายปีก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็เลยหลายปีก่อนเพราะว่าแฟนเพิ่นสิเคยเป็นเพิ่นเคยบวชมาก่อนเพิ่นสิรู้ว่าพระใดดีพระใดดังเพิ่นสิพาไปไหว้จังซี่นะคะ
อืม
บัดบัดบัดเพิ่นก็เลยมันก็เลยไอ้เพิ่นก็เลยเปิดเบิ่งไสหลวงปู่แสงเพิ่นมรณะจั่งใดไอ้แฟนหน่อยฟังไอ้ในโทรศัพท์จังซี่นะคะพอดีหนูก็เลยมาฝันมาฝันว่าแม่ขาวนั่นฝันเห็นแม่ขาวหนูก็บ่ฮู้หรอกว่าเป็นไผเพราะว่าเพิ่นเป็นแม่ขาวห่มขาวมันนะคะจ้าปอ
ค่ะ
ไอ้บัดนี้เพิ่นก็เลยยื่นไอ้ลอตเตอรี่ให้หนูเลขท้ายมันก็ตัวเดียวกันกับเลขหนูจุดกับหลวงปู่สวงบัดนี้หนึ่งหนึ่งเก้าคือกันพี่น้องหนูก็บ่ฮู้คือกันแล้วก็ลองเสี่ยงมึงนะคะพี่น้องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็
อยากให้มีโชคทุกคนล่ะค่ะแต่ว่าหนูก็ฝันได้จังไดมันจังสิคล้ายกันคือกันคักแท้นะพี่น้อง
จั่งใดตัวเลขมันคือสิมาคือกันคักแท้เนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะนี่นี่คือหนูงง
อื
หนูก็เลยซื้อลอตเตอรี่แล้วซื้อเบอร์ทองเรียบร้อยคือกัน
ม โอ้ค่ะๆอันน้องเปิ้นฝันเห็นแม่ขาวนี่เพิ่นใส่ชุดสีขาวบ่น้องเปิ้น
ค่ะ เพิ่นใส่ชุดห่มขาวไปเลยค่ะจ้าปอแล้วเพิ่นก็ไอ้
อื ม
ก้ก้อนผมนำคือคือมันเป็นแม่ขาวไปแล้วนะคะ
โอ้ เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาบอกบ่
เพิ่นเพิ่นมาบอกหนูแบบหนูบังเอิญไปฝันได้อยู่เห็นวัดห่างอยู่ไสบุเห็นแล้วกวาดขวกขวกอยู่หนูแล้วไปนมัสการเพิ่น
อืม
เอ้าเอ้าไอ้อีหลานนักบุญมาฮอดแล้วเพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะคะหนูก็ใส่เสื้อขาวตัวนี้ล่ะไป
อืม โอ
ปรากฏในความฝันเมื่อคืนน่ะค่ะมันมา
้ ค่ะ
หนูก็เลยกราบลาแล้วก็เลยเอาลอตเตอรี่ให้หนูหนูก็เห็นหนูจำได้แต่เลขท้ายพี่น้องหนูหนูตื่นก่อน
อื
เพราะว่าหนูต้องลุกนึ่งข้าวมันไอ้มันไก่มันขันนะพี่น้องมันก็เลยตื่นหนูก็จำได้แต่ตัวท้ายมันหนึ่งหนึ่งเก้ากันแต่ว่ามันก็บังเอิญเป็นเป็นไอ้เป็นหนึ่งหนึ่งเก้านี่แฟนหนูว่าไปไอ้เป็นไอ้เวลาที่หลวงปู่แสงเพิ่นมรณภาพแฟนหนูเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพราะว่าเพิ่นสิมักฟังธรรมะธัมโมไอ้หลวงปู่ใดดีๆเพิ่นสิฟังการมรณภาพต่างๆจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็เคยพาไปนมัสการเพิ่นมาก่อนนะคะ
ม ค่ะ อื มค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
หลายปีแล้วค่ะประมาณสองปีขึ้นหลังค่ะแต่พอ
อ๋อ อื
สิไปหาหลวงปู่แสง
ม ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นมรณภาพบ่มีโอกาสได้ไปค่ะเพราะว่ามันหนึ่งโดยแฟนต้องทำงานหนูก็ไปบ่ถึงค่ะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
ต้องให้แฟนพาไปจังซี้นะ แต่ว่าหนูก็แปลกๆมันก็จะเข้าเลขหลวงปู่แสงในวิธีใดหนึ่งเก้าดีเนาะ
อืมค่ะ
แฟนหนูเพิ่นก็มึงเพิ่นก็เสิร์ชมึงของเพิ่นนะคะว่าเพิ่นว่าไอ้มรณภาพไอ้เวลาท่านตอนนี้แล้วว่าเอ้ามันคือสิเข้ากับเลขโตแท้เพิ่นเลยว่าจั่งซี้
อื
หนูก็เลยว่าหนูบ่ฮู้
ม ค่ะ
พอดีแม่ขาวเพิ่นก็ให้หนูมาจั่งซี้นะจับปอกเพิ่นก็เลยยื่นลอตเตอรี่ให้หนูหนูบ่ฮู้ว่าเลขหน้ามันตัวใดหนูจำได้แต่เลขท้าย
อืมค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
โอ
บัดนี้หนูก็ซื้อลอตเตอ้รี่บ่ทันได้พี่น้องมันบ่มี
อื
หนูก็ซื้อแต่เบอร์ทองไว้กับกับเบอร์เงินในหมู่ไว้จั่งซี้นะ
ม ค่ะค่ะ โอ้ยค่ะท่านผู้ชมก็มันจักเป็นเรื่องบังเอิญอิหยังเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้ะ จ้า
ไปวัดหลวงปู่สวงนี่ไปไปได้จักมื้อแล้วน้องเปิ้น
หนูไปวังได้อาทิตย์ที่แล้วจ้ะประมาณได้ได้อาทิตย์กว่าๆน่ะค่ะ
โอ้ ค่ะ
หนูก็เลยไปบูชาธูปมานำนำนะจ้ะ
อืมก็มาจุด
ก็ไปทำบุญทำหยังหลายอย่าง
มาจุดเลขธูป
จ้ะมาจุดเลขธูป
ได้หนึ่งหนึ่งเก้า
จ้ะ
บาดนี้ก็มาฝันอีก
จ้ะฝันว่าแม่ขาวเลาเอาลอตเตอรี่ให้จำได้แต่เลขท้ายหนึ่งหนึ่งเก้าคือเก่า
โอ
หนูไปกราบนมัสการเพิ่นเห็นเพิ่นกวาดลานวัดอยู่จั่งซี้นะค่ะมันมันก็เป็นวัดร้างๆหนูก็บ่รู้ว่าวัดใด
้ อืม วัดร้างๆวัดเก่าๆว่าซั่นซะ
ค่ะเป็นวัดเก่าๆคือสิบ่ค่อยมีคนอยู่ปรากฏว่ามีเห็นแต่เลาคนเดียวนะจ้ะ
อืม ค่ะค่ะค่ะบาดนี้ก็มี
อืม
เอฟ ซี ถามมาอยู่เนาะน้องเปิ้นสำหรับตัวเลข
จ้ะ จ้ะ
ตัวเลขตัวเก่าที่เราปล่อยไปในคลิปก่อนว่าที่แม่มาบอกนั่นหกหกเก้าก็ผ่านมาแล้วเป็นจั่งใดน้องเปิ้นเป็นตาตามอีกบ่หรือจั่งใด
จ้ะ ตอนนี้ก็ก็เป็นตาตามอยู่ค่ะเพราะว่ามันเลขแม่มันสิบาไว้อยู่งวดหนึ่งจ้ะ
อืมเลขแม่ของน้องเปิ้นนี่สิเว้นไว้อยู่งวดหนึ่ง
จ้ะสิบาไว้งวดหนึ่งมันสิมาออกงวดหนึ่ง
อื มค่ะท่านผู้ชม
จั่งซี้ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้นเนาะ
จ้า
ค่ะน้องเปิ้น
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไอ้
แม
ส่ว่นบุคคลค่ะคือความเชื่อนะคะ
นค่ะ
ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ
แม่นน้องเปิ้น ค่ะแล้วบัดนี้เราก็บ่รู้เนาะน้องเปิ้นเนาะว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะน้องเปิ้นเนาะ
ค่ะ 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 เพราะว่ามันเป็นของบ่มีฮากนะจ้าปอ
แม่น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 ค่ะก็
หนูก็บ่รู้คือกันแต่ว่า เออในความฝันหนูบ่ปิดบังหรอกค่ะหนูอยากโปรดอยากผายคนนะคะ
ค่ะค่ะโอ้ยขอบคุณน้องเปิ้นหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ช่องจาป่อเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามไถ่มาตลอดว่าให้ติดตามน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
มามื้อนี้ก็น้องเปิ้นก็ฝันแล้วค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะน้องเปิ้นเนาะเพราะว่า
ค่ะ เป็นไปได้หนูก็อยากให้ถูกซุคนน่ะค่ะที่ดู
แม่ นค่ะแม่นๆๆๆ
หนูอยาก หนูอยากช่วยคนทุกข์ได้ยากนะคะคนตกทุกข์ได้ยาก
แม่น แม่นค่ะน้องเปิ้น
คือบางคนที่ถูกนำหนูแต่งวดเจ็ดสองเนาะจ้าปอเนาะ
แม่น
เพิ่นก็ว่าไอ้ โอ๊ย ไอ้ บางคนอยู่ขอนแก่นลุงทุนน้อยลุงบ่มีรถจะกลับบ้านบ่มีค่ารถกลับบ้าน เพิ่นถูกนำหนูเพิ่นก็มีรถกลับบ้านนั่นมีคุณค่าทางจิตใจของหนูค่ะ
อื
มันมากกว่าเงินตราคือจิตใจนะคะ
มค่ะ ค่ะค่ะค่ะสา
เพราะว่า หนูเป็นคนให้หนูมีคุณค่าทางจิตใจนะคะ
ค่ะ
สำหรับผู้รับเพิ่นก็สิ สำหรับผู้รับเพิ่นก็ได้เดินทางกลับบ้านเพิ่นโดยสวัสดิภาพนะคะ
อืมค่ะ
นั่นคือความ ความ ไอ้ มันเป็นคุณค่าทางจิตใจของ ของหนูมากกว่าเงินตราค่ะพี่น้อง
ค่ะค่ะโอ๊ยสาธุน้องเปิ้นงวดนี้ขอให้เข้าเนาะน้องเปิ้นเนาะสำหรับตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ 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 แต่ว่าของแม่น่ะมัน มันอยากบาไว้งวดหนึ่งจ้ะปอ
อืมค่ะ
ของแม่เพิ่นสิอยากบาไว้อยู่งวดหนึ่งอยู่
ค่ะค่ะส่วนตัวเลขของพ่อใหญ่ที่เปิดถ้ำออกเห็นตัวเลขนั่นตัวเลขตัวใดก็รึน้องเปิ้น
มึงในคลิปหนูก็หนูก็ลืมเหมือนกันนะบางเทื่อ
ค่ะค่ะค่ะ
ว่า
ก็ให้ท่านผู้ชมใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเว้านำเรื่องความฝันเนาะน้องเปิ้นเนาะเราก็ฝันไปนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ เป็นไปได้หนูอยากให้ถูกซุคนล่ะค่ะได้สองจาปอยถูกสามโต้พุ่นล่ะ
ก็ ค่ะค่ะโอ๊ยสาธุสาธุเนาะน้องเปิ้นเนาะอวยพร
เออ ค่ะ จ้ะหนูก็อยากโปรดอยากผายซุคนนะคะหนูบ่แพงไว้ดอกความฝันค่ะ
สาธุสาธุเด้อน้องเปิ้นอวยพรให้
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี เฮาแหน่น้องเปิ้น
ค่ะ ขอให้ถูกเลขซุผู้ซุคนนะคะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสน แม่มื้อขึ้นขอได้แก้วมณีโชคสู่ซุคนนะคะ
สาธุ
มันหมานร่ำรวยเฮงๆซุคนนะคะสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุเนาะน้องเปิ้นเนาะค่ะ
ค่ะ คัน เอฟซี ถูกหนูก็ดีใจนำจ้ะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะจ้าปอ
ค่ะขอบคุณน้องเปิ้นเด้อค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจั่งใดกลับไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะตัวเลขของน้องเปิ้นเจ็ดสองสามนี่สิเป็นเรื่องราวความฝันในคลิปก่อนเด้อค่ะน้องเปิ้นเพิ่นฝันเห็นพ่อใหญ่เพิ่นค่ะนั่งเฝ้าอยู่ปากถ้ำค่ะท่านผู้ชมแล้วก็เปิดถ้ำออกบอกเลขเป็นตัวเลขก็คือเจ็ดสองสามเนาะค่ะเนาะในฝาผนังถ้ำค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขเจ็ดสองสามค่ะมาในงวดนี้น้องเปิ้นเพิ่นก็ได้ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะอยู่วัดหลวงปู่สวงค่ะก็ได้บูชาธูปมาเนาะค่ะเนาะก็มาจุดธูปได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ ค่ะ
พอมาจุดธูปได้เลขหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วลบมาเฮือนน้องเปิ้นมาฝันค่ะท่านผู้ชม เห็นผู้หญิงผู้เฒ่าใส่ชุดขาวเนาะค่ะเนาะนุ่งขาวห่มขาวค่ะ กวาดใบไม้อยู่ในวัดเก่าๆวัดห่างๆนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม บอกเลขน้องเปิ้นเอาลอตเตอรี่ให้น้องเปิ้นเนาะค่ะเนาะน้องเปิ้นเพิ่นก็จำได้แต่เลขท้ายค่ะ เลขท้ายนั่นก็มาเข้ากันกับเลขธูปของน้องเปิ้นพอดีค่ะท่านผู้ชมก็เป็นความบังเอิญเนาะค่ะท่านผู้ชมกะตัวเลขที่ได้ก็หนึ่งหนึ่งเก้าคือกันค่ะท่านผู้ชมกะสองตัวก็เป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชม พิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขของน้องเปิ้นค่ะสำหรับคลิปนี้จ้าปอก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ